วัสดีครับ ส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ เดินทางมาจากเมืองมุกดาหารขออนุญาตปิดไมค์นะครับ
ครับ
ปึ๊บนี่ FC มาจากเมืองมุกดาหารนะครับ
ครับ
วันนี้
คุยครั้งเดียวมาเลยตัดจบกลับบ้าน
คุยกันเลย
ได้ตัวแล้วกลับบ้านเลยครับมุกดาหาร
มาถึงเต็นท์แล้วค่อยโทรบอกว่าถึงแล้ว
ใช่
เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ นี่ FC มาจากเมืองมุกดาหารนะครับ
ตัวจริงตัวจริง
ครับ มีอะไรฝากช่อง YouTube หน่อยนะครับ
รถอยากได้รถดีๆมานี่เลยครับรอง289ของแท้
นี
มีเยอะด้ว่ย ครับ
<laughs> อันนี้ปี 17 นะครับ
ครับ
นี่ ภายในสวยๆเลยครับ ลายใหม่ด้วยนะครับคันนี้นะครับ แม่ยายนางไปอยู่เมืองมุกดาหารแล้วนะครับคัน่นี้
ใช
ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
นี่ เดินทางปลอดภัยครับกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับพี่สวัสดีครับ
นี่ อันนี้รับ อย่างก็อาชีพทหารเนาะ
ไหนครับรับเหมาด้วยครับ
เจ้า รับเหมาโอ้โหมีหลายธุรกิจมีหลายอย่างเลยเนาะ อันนี้
ทำงานหาเงินครับอันนี้ให้ลูกน้องใช้
บอส อ๋อนี่ให้ลูกน้องใช้เอา
ครับ เถ้าแก่ก็ใช้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้บอสใหญ่เลยนะครับ
ครับ
<laughs> เอาละก็ขอขอบคุณนะครับ
สวย ครับผมครับ
FC ตัวจริงนะครับ มาจริงนะครับ เราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีนะครับ อยากให้ลองมาขับลองมาขี่แล้วท่านจะติดใจนะครับเชียบ
ของแท้ มันมีโชคนอนวะ